วันนี้กู้สามาฟังท่าน ฝ่ายค้าน วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของ กระทรวงกลาโหมนะครับเรื่องของกองทัพ ก็จริงๆแล้วก็เรื่องเดิมๆนะครับก็ไม่ได้ ผิดหวังนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นแต่อะไรที่มีแต่น้ำๆทั้งนั้นนะครับยืนยันนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย กองทัพมีไว้เพื่อ ความมั่นคงของประเทศ ไม่ใช่ความมั่งคั่งของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เรื่องวาทกรรมด้อยค่าต่างๆเรื่องที่บอกว่าภาพลักษณ์ตกต่ำนะครับ ใช้ ไอ โอ ดำมืดลึกล้ำนะฮะล้ำลึก ต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า ให้เวลานะครับ ให้เวลารัฐบาลบริหารงานให้ครบสี่ปี จริงๆแล้วเนี่ย ประชาชนก็จะตระหนักดีตอนจบเองแล้วกัน นะครับว่าคนที่ใช้ ไอ โอ คนที่ พยายามครอบงำนะครับให้คน หน้ามืดตามัวจริงๆแล้วคือใครนะครับ เรื่องของการที่รัฐบาลนี้ นะครับเรื่องของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พยายามที่จะทำอยู่ปัจจุบันก็ยืนยันนะครับว่าพัฒนาร่วมกัน นะครับก็ก็ว่ากันไปท่านใช้คำปฏิรูปผมก็ใช้คำพัฒนาร่วมกันไป นะครับอันนี้ก็ผมเชื่อว่าเราก็ มีความเห็นต่างตรงนี้ แต่ผมเชื่อว่าตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเราก็มีการพัฒนา ไปในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมัครใจเกณฑ์ทหาร นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของ ที่ท่านใช้คำพูดว่าเวลาเราไปซื้ออะไรมาเราก็ต้องไปเอาอะไรมากลับคืนมาบ้างที่ยกตัวอย่างที่มาเลเซียมาอะไรมานะครับ ผมเองผมก็มีการคุยกับทางท่าน ผู้บัญชาการเหล่าทัพท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่า เราก็ต้องมีเรื่องพวกนี้เหมือนกันเรื่อง account trade เรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญไม่ใช่ว่าจะไปซื้ออาวุธเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ไปเอาอย่างอื่นมานะครับเราก็เราเราก็พยายามที่เราทำอยู่เพราะนั้นแค่เจ็ดเดือนเองนะครับเราก็เชื่อว่า ให้ระยะเวลาไปสักพักหนึ่งก็คงเห็น ผลงานที่เราพยายามทำกันอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องคืนพื้นที่มานะครับเรื่องหนองวัวซอโมเดลนะครับท่านบอกว่าทำมาหลายปีแล้วก็ใช่ครับแต่มันก็ไม่คืบหน้าเท่าไหร่ ตอนนี้ก็รัฐบาลนี้ก็มีความคืบหน้าเมื่อวานนี้ก็เชิญท่านผู้บัญชาการทหารบกมาก็มีการพูดพูดคุยกันต่อท่านก็บอกว่าในพื้นที่จังหวัดลพบุรีก็จะมีการคืนพื้นที่มาและไม่ใช่คืนมาเฉยๆนะครับ คืนมาแล้วก็จะมีการทำ ระบบชลประทานให้พี่น้องประชาชนด้วยเหมือนกัน นะครับอันนี้มันก็ต้องค่อยๆทำไป แต่ยืนยันนะครับว่ามีความคืบหน้าในการเรื่องของพื้นที่ต่างๆนานาที่เราจะพยายามทำให้กับพี่น้องได้มีพื้นที่ในการทำกินมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องของเงินทอนเนี่ยท่านก็พูดมาหลายหนเหมือนกันนะ นะครับว่าผมก็ขอบอกแล้วว่าถ้ามีเงินทอนก็เอาก็ก็ขอหลักฐานมาแล้วกัน นะครับเรื่องของเรือฟริเกตที่ท่านเชียร์เหลือเกินเนี่ยถ้าเกิดผมพูดกลับไปว่าของพวกท่านมีเงินทอนท่านคงไม่พอใจเหมือนกัน นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอาหลักฐานมาพูดกันดีกว่านะครับเรื่องที่ เรื่องยังไม่จบเรื่องของเรือฟริเกตที่จะต้องมีการสนับสนุนให้มีการ ให้มีการต่อในประเทศไทยนี่ก็เป็นหลักการที่ถูกต้องเป็นหลักการที่ดีนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหลายๆอย่างมีหลายๆมิติ ซึ่งเราก็พยายามพูดคุยกันอยู่เพื่อที่จะให้ทางกองทัพได้ของที่ดีที่สุดนะครับก็ยัง ฟังมาสี่สิบนาทีก็ยังเข้าใจว่ายังเป็นฝ่ายค้านที่ยัง งงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกท่านเคยพูดว่าเอาเรือประมงมาลบเลยแทนเรือรบต่างๆเนี่ยใช่ไหมฮะวันนี้วันนี้ก็จะสนับสนุนให้ซื้อเรือรบอีกนะครับก็งุนงงมากนะครับก็แต่ไม่เป็นไรแล้วครับเรื่องวาทกรรม aside นะครับผมว่าเราเรามาพูดกันเรื่องเนื้องานดีกว่านะครับว่าเราก็พยายามที่จะ พัฒนากองทัพต่อไปนะครับเรื่องของการซื้ออาวุธก็จะให้มีความโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็คำนึงถึงการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่ภาคอุตสาหกรรมอื่นๆจะได้จากการที่เรามีการซื้อขายอาวุธด้วยนะครับก็ขอยืนยันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากองทัพมีไว้เพื่อ ความมั่นคงของประเทศครับขอบคุณครับ